ให้แบบใดเนี่ย
ให้วิดีโอ มาครับผมข้างบนข้างบนวันนี้เขามาลงงานสงกรานต์ครับผม ชุดซีคุณซีเหรียญสงกรานต์กับปลาแซกตอนนี้กำลังไล่สายกับทีมงานครับไปไปเบิ่งทีมงานข้างหลัง ข้างหลัง เอาอันนี้พ่อแม่นพูดข้างบนข้างบน
เอาบนนะ
นี่เสียงข้างบน ขึ้นไปได้ป่ะ
โอ้ตากล้องไม่ได้จ้างมาแพง
รอเลยตากล้องเป็นตาจ้างอยู่
ตากล้องไม่จ้างมาแพง
บรรยากาศต่อสายครับตอนนี้ต่ออยู่ซีโอม อยู่
เงิน
ฮะ
บนล่าง
เออ บนอันนึงทางนี้อันนึงทางล่าง ไหนวะ เสียงมันไหนก็หันมาหอด หอดปะ สั่นคนมาทำ
อ่อนเยอะ
ฮะ
อ่อนเยอะ
บอกว่า มันก็ เอาไปมันพิษป่ะเนี่ยเสีย ไม่ไปง่ายไปสั่นเลย
แม่นบ่ พิษพิษอะไรหัน
นี่ นี่ไปเง่า นี่ไปเง่า เพื่อเพื่อนี่โดยเฉพาะเลย
ไปยาวตัวนี้ เอาไป
ยาวอยู่
มาข้างล่าง ต้องกินน้ำหอมเลยต้องกล่องน้ำหอมเลย
หอมอยู่ปะ
อันนี้ข้าวพวง อันนี้ข้าวพวงตัวได้ก็ได้ เอาต่อที่กัน มาเป็นสายอาจจะคนน้อยๆได้พี่น้อง โอ้หอน ไอ้เสียงกลางสิบหานิ้วเด้อพี่น้อง มาฟังว่าสิดังดีวันไหน อยู่จ้ะ เลือด มาพี่มาพี่ ฟังไหนไหนแต่ฟังเศร้า
เสียบแล้วบ่ใส่
จอยเปิดไฟนะจอย
เจ็บครับผมก็ได้
ยังก็แซก
แต่พวกเน็ตบ่มีแหม่
ถ่ายคลิปอยู่
บ่คือนะ
นั่นแหละช่วย
อะไร
ไม่ใคร
เอา
ลองเสียงกันพี่น้องลองเสียงกัน เห็นป่ะล่ะ
ก็ไหวเลยแจ็ค เห็นปะ
ไฟไฟบ่
เออกดเอาไว้
เรียกบ่ไฟไฟ
ไว้ รู้หน้าจอแตกเหรอ
บ่ซื้อยังครับ
อะไร
นี่บ่ อันแรกบ่
ว่าอะไรเออ ศูนย์แปดตัว
ทำไมกินคนเดียววะ
ศูนย์แปดศูนย์แปดตัว
ซื้อตัว
กินด้วยไหม
แต่ละศูนย์อ่ะพี่น้อง
นั่นแหละเครื่อง
แต่ละศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
ห่วย
โอ้ สุดยอดนะพี่น้องพี่น้องรถแห่รถแห่ ปา
แท็กตัวว่าแท็ก
สัว ก็ดังดีแต่ว่า
สูว่าแม็ก ถ่ายว่าตัวเป็นไงเนี่ยก่อนเยาวราชบ่
ดังดีด้วยฮะ
ตัวเป็นเยาวราชบ่อันนั้น
ตัวตึงเยาวราช
งูนะ
อ๋อ สืบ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  เจ้าหน้าที่ต่อไป
ฮะ
อ่าที่เห็นว่า จะสี่สิบนาที มีคนไทยให้
ถามเขา ถามถามหาเนี่ยเขาเรียกว่าจะเปิดเน็ตห้องนะ เปิดระว่าง
เอาข้างวะ
นั่น
เดี๋ยวหาสายใช่นะไม่ร่างเดียว
<laughs>
เขามีอย่างไรครับมันนี่
ไปเจอตัวไปเจอตัวนี้ให้มาเปิดป่ะ
เอามาเบิ่งเครื่องปรุงเห็นไหมเออ ฮะ
ไปเจอตัวนี้ให้มาเปิดป่ะ
เออเลือดตัวสดแจ้งกันเลยเมื่อกล่องจะสั่นได้เมื่อกล่อง
สั้นแล้ว
ไว้ถอน
ท่านได้ถอนเนาะ
บ่แห้งแล้วเนาะ
จะครับจะปักให้ด้วย
มันเร่งขึ้นตัวเนี้ย ไฟบ่เข้าเลยติ
นั่น
ปักสาม
คิดคิดเครื่องก็ไหนวะ
ปักสามตาไหม
มันมันแล้วที่ถอนนี่เหรออันนี้พัดลมเหรอ พัดลม
ล่มก็เสียบปลั๊กอื่นก็ได้
มันไม่ได้ถอน
รู้ว่าเต็มนี่ว่าตุ้ยนั่งใส่บ่เนี่ย ฮะ
เอาตรงมานั่งข้างใต้ตัวเนาะ
ที่จริงจะเอาไว้ฟังผีมาแก้มแดดมันส่องมา แล้วก็ไหลมาตัวแดด
ไอ้
เช็คเข้ากันเช็คเข้ากัน
โอ้ หางมันบ่ยาวติโอ้ยมันบ่ซองหอดสีดอกแต่หอดสีมันก็อันนี้แล้ว
บ่หอดดอกเพราะว่าอันหางหางมันอันนี้อยู่
ครอบด้วยนะเจ๊
นั่นดีบ่
เดี๋ยววะ
ก็จะเปิดได้พี่น้อง
ใจเย็นๆดิ
อืมใจเย็นด้วยยันยันมันหอนขึ้นนี่ อ่ะขบวนไกลครับพี่น้อง ถ้าเสียบไปแล้วปุ๊บเช็คซาวปุ๊บมันบ่ ถ้ากระดันดันมิกตัวนี้เลย
ไม่หวงไม่ไหวใครข้าง
ปึ๊บ แอล อาร์ อันนี้ถ้าดันสไลด์ขึ้นเช็คว่า
โอ้ยอย่าอยู่หัวเขาเห็นเพื่อ
สัญญาณมีบ่
ทีมงานเนี่ยเนาะ